จิตที่ยังไม่ได้ฟอก ยากนักที่จะเห็นนิโรธสัจ ราชกุมาร ก็สัตว์เหล่านี้มีอาลัยเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในอาลัย เพลิดเพลินแล้วในอาลัย สำหรับสัตว์ผู้มีอาลัยเป็นที่มายินดี ยินดีเพลิดเพลินในอาลัยนั้น ยากนักที่จะเห็นสิ่งนี้ คือปฏิจจสมุปบาท กล่าวคือความที่สิ่งนี้สิ่งนี้เป็นปัจจัยแก่สิ่งนี้สิ่งนี้ และยากนักที่จะเห็นแม้สิ่งนี้คือนิพพาน อันเป็นธรรมที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นธรรมอันสลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลาย เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หากเราพึงแสดงธรรมแล้ว สัตว์อื่นไม่พึงรู้ทั่วถึง ข้อนั้นจักเป็นความเหนื่อยเปล่าแก่เรา เป็นความลำบากแก่เรา โอ ราชกุมาร คาถาอันน่าเศร้าเหล่านี้ที่เราไม่เคยฟังมาแต่ก่อน ได้ปรากฏแจ่มแจ้งแก่เราว่า การนี้ไม่ควรประกาศธรรมที่เราบรรลุได้แล้วโดยยาก ธรรมนี้สัตว์ที่ถูกราคะโทสะปิดกั้นแล้ว ไม่รู้ได้โดยง่ายเลย สัตว์ผู้กำหนัดแล้วด้วยราคะ อันความมืดหุ้มห่อแล้วจักไม่เห็นธรรมอันไปทวนกระแส อันเป็นธรรมละเอียด ลึกซึ้ง เห็นได้ยาก เป็นอนู ดังนี้ สัตว์ผู้ไม่เป็นไทยต่อความกำหนัดย่อมหลงกาม มาคันธิยะ แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ แม้ในการเป็นปัจจุบันในบัดนี้ กามทั้งหลายก็มีสัมผัสเป็นทุกข์ มีความแผดเผาอันยิ่งใหญ่ มีความเร่าร้อนอันยิ่งใหญ่ มาคันธิยะ แต่ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ยังไม่ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ถูกกามตัณหาเคี้ยวกินอยู่ ถูกความเร่าร้อนในกามแผดเผาอยู่ มีอินทรีย์อันกามกำจัดเสียหมดแล้ว จึงได้มีความสำคัญอันวิปริตว่าสุขในกามทั้งหลาย อันมีสัมผัสเป็นทุกข์นั่นเอง ดังนี้ สัตว์โลกรู้จักสุขอันแท้จริงต่อเมื่อปัญญาเกิด มาคันธิยะ เปรียบเหมือนบุรุษตามืดมาแต่กำเนิด เขาจะมองเห็นรูปทั้งหลายที่มีสีดำหรือสีขาว เขียวหรือเหลือง แดงหรือขาบก็หาไม่ จะได้เห็นที่อันเสมอหรือไม่เสมอก็หาไม่ จะได้เห็นดวงดาวหรือดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ก็หาไม่ เขาได้ฟังคำบอกเล่าจากบุรุษผู้มีตาดีว่า ท่านผู้เจริญผ้าขาวเนื้อดีนั้นเป็นของงดงามปราศจากมลทินเป็นผ้าสะอาดดังนี้ เขาเที่ยวแสวงหาผ้าขาวนั้น บุรุษผู้หนึ่งลวงเขาด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าว่า นี่แลเป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทินเป็นผ้าสะอาดดังนี้ เขารับผ้านั้นแล้วและห่มผ้านั้น ต่อมามิตรอมาตย์ญาติสาโลหิตของเขาเชิญแพทย์ผ่าตัดผู้ชำนาญมารักษา แพทย์พึงประกอบยาถ่ายโทษในเบื้องบนถ่ายโทษในเบื้องต่ำยาหยอดยาหยอดให้กัดและยานัด เพราะอาศัยยานั้นเองเขากลับมีจักขุดี ละความรักใคร่พอใจในผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งจักขุที่ดี เขาจะพึงเป็นอมิตรเป็นข้าศึกหมายมั่นต่อบุรุษผู้ลวงเขานั้น หรือถึงกับเข้าใจเลยไปว่าควรจะปลงชีวิตเสียด้วยความแค้นว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ยเราถูกบุรุษผู้นี้คดโกงล่อลวงปลอมเทียมเอาด้วยผ้าเนื้อเลวเปื้อนเขม่าว่า นี่ท่านผู้เจริญนี้เป็นผ้าขาวเนื้อดีเป็นของงดงามปราศจากมลทินเป็นผ้าสะอาดมานานนักแล้ว อุปมานี้ฉันใด มาคันธิยะอุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน คือเราแสดงธรรมแก่ท่านว่าเช่นนี้เป็นความไม่มีโรคเช่นนี้เป็นนิพพานดังนี้ ท่านจะพึงรู้จักความไม่มีโรคจะพึงเห็นนิพพานได้ ก็ต่อเมื่อท่านละความเพลิดเพลินและความกำหนัดในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเสียได้ พร้อมกับการเกิดขึ้นแห่งธรรมจักขุของท่าน และความรู้สึกจะพึงเกิดขึ้นแก่ท่านว่า ท่านผู้เจริญเอ๋ยนานจริงหนอที่เราถูกจิตนี้คดโกงล่อลวงปลิ้นปลอก จึงเราเมื่อจะยึดถือก็ยึดถือเอาแล้วซึ่งรูปซึ่งเวทนาซึ่งสัญญาซึ่งสังขารและซึ่งวิญญาณนั่นเอง เพราะความยึดถือเป็นต้นเหตุภพจึงมีแก่เรา เพราะภพเป็นต้นเหตุชาติจึงมีแก่เรา เพราะชาติเป็นต้นเหตุชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะจึงเกิดขึ้นพร้อมหน้า ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนั้นย่อมมีได้ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล ชีวิตมนุษย์กับจตุราริยสัจ มนุษย์เป็นอันมากได้ยึดถือเอาที่พึ่งผิด มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากถูกความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตน นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทำความเกษมให้ได้เลย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้วย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว เห็นอริยสัจทั้งสี่ด้วยปัญญาอันถูกต้อง คือเห็นทุกข์เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบรำงับแห่งทุกข์ นั่นแหละคือที่พึ่งอันเกษมนั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้แท้ ผู้ไม่รู้อริยสัจย่อมหลงสร้างเหวแห่งความทุกข์เพื่อตัวเองอยู่ร่ำไป ภิกขุทั้งหลาย บุคคลเหล่าใดจะเป็นสมณะหรือพราหมณ์ก็ตามไม่รู้อยู่ตามเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้แล้ว เขาเหล่านั้นย่อมยินดีอย่างยิ่งในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจ เขาผู้ยินดีในเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดนั้นๆแล้วย่อมก่อสร้างอยู่ซึ่งเหตุปัจจัยเครื่องปรุงแต่งชนิดที่เป็นไปพร้อมเพื่อความเกิดเป็นต้นนั้นๆครั้นเขาก่อสร้างเหตุปัจจัยนั้นๆแล้วเขาก็ตกลงในเหวแห่งความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจนั่นเอง เราย่อมกล่าวบุคคลเหล่านั้นว่า เขาไม่พ้นไปจากทุกข์ทั้งหลายคือความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับใจไปได้ดังนี้